โอ้ คุณแม่มาจากไหนนี่ เฮ้ย อะไร โอ้ พรวดพลัดมาได้ไงนี่ เอาเอา เอาโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรโอ้
หอบกันลงนะดูหอบกันลง
โอ้ อะไรนี่โอ้ย <laughs> อะไรกันนี่ ได้ไหมเห็ดน่ะ
ได้ค่ะ นิดหน่อย
ฮะ
นิดหน่อย
ไหนดูสิ โอ้เก่งจังเลย พี่ฟิล์มไปเก็บเห็ดไปเก็บเห็ดกับคุณแม่นะครับ โอ้แต่สุพรรษาพรวดพลัดไปยังไงมาไงนี่ โอ้น่ารักมากเลยเมื่อกี้น่ะ
เห็นพี่ฟิล์มขี่รถไม่ได้เลยหวง
โอ้ ตอน ตอนไปเก็บเห็ดไม่เรียกดิ
โอ้ยเอาไปด้วยไม่ได้หรอก ไม่ได้ไปช่วยเก็บหรอกจะไปป่วนแม่
เดี๋ยวจะไปหลงป่าอีกเนาะ โอ้ วันนี้ได้กินแกงเห็ดครับ
ถอยลูกถอย นางเรียกน้องไปลูก
สวัสดีครับ
เรียกน้องไปเร็ว
พบกับเรานะครับในช่อง
เรียกน้องไปทางโน้นนู่นเดี๋ยวจะมากินต้นไม้แม่นะเดี๋ยว
Family SRITHAPTHAI นะครับผม นู่นไปดูเห็ดพี่ฟิล์มนู่นไป
เดี๋ยวจะมากินต้นไม้แม่
ดูเห็ดพี่ฟิล์ม
นู่น
เก็บสนุกไหมนาง
เหนื่อยค่ะ
คนเยอะ
คนคนเยอะไหม
เยอะมากค่ะ
คนเยอะมากเลย
โอ้โห
เข้าตลาดนัดเลย
เขาว่า ไม่ใช่ คนมาเยอะเรามาช่วงดึกด้วยใช่ไหม
เขามาส่องตอนกลางคืนด้วย
ซองแบตเก็บมาเลยนะ
เออเดี๋ยวแม่ว่าจะไปหาเก็บอยู่คุณพ่อจะไปกับแม่ไหม
ก็ด้วยความยินดีครับ
ไปส่องกับแม่หน่อยแม่อยากไปเก็บ
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะไปเป็นเพื่อน
ไปตอนคืนนะ
อืมไปตอนกลางคืนไปด้วยไหมจิ เอาแบบไปส่องนะ
เห็นแล้ว
ยิ้มไป
ฮะ
ช่วงนี้ฝนตกนะครับติดต่อกันเห็ดก็จะออกเยอะนะครับผม
ได้แค่นี้นะ
โอ้ได้พอแกงอยู่
ไม่น้อยได้นั่น
ได้พอแกงอยู่ มันน้อยๆก็แกงใส่ผักเยอะๆค่ะเนาะ
พี่ฟิล์มไปเก็บเห็ดกับคุณแม่โอ้โห
จิ
แต่ว่าสุพรรษานี่สิ
แกงใส่ผักเยอะๆ
ไม่ได้ไป รีบวิ่งมารับเลย โอ้
ลบลบได้แล้วมันเอียงแล้ว
ตัดทรงผมใหม่บ่
ว่ากระจกหล่นแล้วจี
ทรงอะไรนี่
นั่น
เราส่งต่ำครับ
ลกทรงต่ำอะไรเหมือนเห็ดแท้
เหมือนไม่เหมือนเห็ดแล้วพอเหมือนกะลาครอบนะสมัยแต่ก่อนน่ะ
บ่
ยุคเก้าศูนย์
สมัยแต่ก่อนถ้าจะตัดผมก็ต้องเอากะลาครอบแล้วก็ตัดค่ะ
โอ้
อะไร
เตาสมชาย
สุพรรษาตื่นเต้นครับ
กะลาครอบ
พี่ฟิล์มไปเก็บเห็ดมา
นะแม่ไม่ไม่ไม่จะไปล้าง
เตาสมชายเนาะ
ไหนดูซิดูชัดๆสิ เขามีเห็ดอะไรบ้างนี่เขาเรียกเห็ดอะไร
เห็ดปลวก
อืม
เห็ด อะไรนะพ่อ
เห็ดน้ำหมัก
อืมเห็ดน้ำมาอันนี้เห็ดอะไรไม่รู้นี่แม่ไม่รู้แต่เคยกิน แล้วก็อันนี้เห็ดละโงกขาวนี่
เห็ดละโงกขาว
บ้านเราเขาเรียกเห็ดอะไร
เห็ดเกลือ
เห็ดเกลือ
สองสามอย่างนะครับเห็ด
เห็ดรวมค่ะเห็ดรวม
เห็ดรวม ต้อง
มือโดนอะไรลูก โอ้ยโดนซอส
<laughs> กินซอสพริก
นึกว่าเลือดอะไร
เหนื่อยไหมน้องฟิล์ม
เหนื่อยค่ะ
สู้ๆค่ะ ลูกควานช้างต้อง หากินหมานหากินเก่ง ต้องรู้จัก เก็บเห็ด หาทุกอย่าง เออพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มจะไปต่อแล้ว เออ พี่ฟิล์มจะขับรถหนีแล้วไปแล้วพี่ฟิล์มขับรถหนีแล้วเด้อ พี่ฟิล์มขับรถหนีแล้วสุพรรษา <laughs> โอ้ไม่ให้ไป หนูไม่ให้ไปพี่ฟิล์ม ไม่ให้ไป โอ้ขี้แตกแล้ว ไม่ยอมให้พี่ฟิล์มขับรถเล่นเลย ไปไม่ได้นะพี่ฟิล์ม ไม่ให้ไปหรอกค่ะ เออ พี่ฟิล์มขึ้นรถอีกแล้ว ให้ขึ้นไหมนาง เออ ไม่ยอมไม่ โอ้ดูดูดู พี่ฟิล์มจะขึ้นให้ได้เอ้า โอ้โห พี่ฟิล์มจะขึ้นได้ ไม่ยอม เออ ตัวโกงนี่นี่ตัวโกง เขาจะขับรถเล่นไม่ให้เขาขับนี่ เออ โอ้ ไม่ให้ขี่เลยนะเนี่ยดู ดูครับโอ้โห รู้มากเลยครับผม
สองสองอ่ะสอง
เห็นหน้าตัวเองไหมนั่นน่ะ น่ารักมากเลยครับ โอ้โห สงสัย จะขับเองแล้วมั้ง ห่วงพี่ฟิล์มครับ กลัวขึ้นรถ ไปเที่ยวหนีสุพรรษา ห่วงพี่ฟิล์มไปเลย เฮ้ยอย่าไปดึงนั่นขาดดิ
เอออย่าดึงมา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  เอ้ย ยกรถละมานี่
<laughs> รถพี่ฟิล์มขึ้นรถคันนี้ครับผม อ่า เอาไงดี ไปอีกแล้วนั่นเอ้า โอ้ยดันออก น่ารักมากครับผม สองพี่น้อง เล่นกันนะครับ พี่ฟิล์มเขาเก็บเห็ดมาเหนื่อยเขาจะขับรถเที่ยวตัวเองอ่ะ ของเขาไว้ทำไม จะซ้อนไปด้วยเหรอโอ้โหนั่งลงด้วย อ้อนอ้อนอ้อนพี่ฟิล์มหนูไม่ให้ขึ้นรถนะ ดูเขาอ้อนสินาง เขาไม่อยากให้พี่ฟิล์มขึ้นรถ หนีเขา เออนั่งลง
ออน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 
อ้อนก่อนไม่งั้นพี่ฟิล์มขึ้นรถหนีนะ
ออนแล้ว
อ้อนก่อนเร็ว
ออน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  ออนแล้ว ออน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 
ถ้าไม่อ้อนพี่ฟิล์มขึ้นรถหนีนะ
ออนแล้ว ออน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 
น่ารักมากเลยครับเมื่อกี้มีการย่อขาด้วย เหมือนจะแสดงปฏิกิริยาว่า พี่ฟิล์ม ไม่ให้พี่ฟิล์มขึ้นรถนะ เออจะกิน หนวดฤาษีแม่อีกแล้วนะเออ พี่ฟิล์มขึ้นรถหนีแล้วนั่นเห็นไหมนั่น เออ พี่ฟิล์มขึ้นรถหนีแล้ว ดื้อดิ อยากดื้อดินักพี่ฟิล์มขึ้นรถหนีเที่ยวแล้วเออ ระวังเขาติดเครื่องนะ ขับรถหนีนะ โอเคครับสนุกมากเลยนะครับผม น้องฟิล์มเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อย
<laughs> สนุกไหมไปเก็บเห็ด
ไม่
<laughs> มันจะสนุกที่ไหนเนาะมันก็ได้เห็ดมาทำกับข้าวไงลูก อ้าว โอเค พี่ฟิล์มไปเก็บเห็ดมาเหนื่อยแล้วอ้าว จะขับรถหนีเที่ยวก็ไม่ได้สุพรรษาก็ห่วง โอเคครับเดี๋ยวเราให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับสุพรรษาหันมาหน่อยลูก ขอเสียงหน่อยเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
หวานหวานหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะหวานหวานเร็ว ทำไง
มานี่ มาแล้ว
หมุนมาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็วกด subscribe ก่อนเร็ว ไม่เอาตูดเอาหน้าค่ะสุพรรษา เออหันหน้ามาอ่ะสวัสดีค่ะสวยๆ
เสียง
สวัสดี
เสียงแล้ว เสียง
สวัสดีก่อน
เสียง
สวัสดีทำไงสวัสดี โอ้โห อ่าโอเคครับผม น้องฟิล์ม
ค่ะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Family เสียไทยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ